ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ให้เข้าสู่เว็บไซต์นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เว็บปั๊มไลค์ปั๊มติดตามนะครับ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ ปรากฏมานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 4 ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ ปรากฏสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ปรากฏสมัครการลงชื่อเข้าใช้แบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ KM Social เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้ก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้เลือกใช้เลยนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใช้ของ TikTok ให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ เพิ่มยอดวิวครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการตรงนี้นะครับก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ทุกคนต้องการจะใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเลือกใช้เป็นตัวแรกที่เลือกอยู่เลยนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้านขวาตรงนี้ด้วยนะครับ อันในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้า TikTok แบบนี้นะครับ แล้วก็ทุกคนเลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นคลิปวิดีโอตัวนี้เลยนะครับ ก็ให้คลิกเข้ามาด้านในแบบนี้นะครับ ก็คัดลอกลิงก์ด้านบนแบบนี้เลยนะครับ ครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ100 ยอดวิวนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจำลองสัก 1,000 วิวให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะแจ้งอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ก็ยังไม่ถึง 1 บาทเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าใครเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็นำเลขนี้ไปแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ เอามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันต่อนะครับ หรือว่าคลิกด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ นี่นะครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งบอกกับทุกคนนะครับ ว่าตอนนี้ทำงานไปถึงไหนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่ครับ ในช่วงกำลังรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงหรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี 3 ช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ และทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีโบนัสให้ด้วยนะครับ โบนัส 5% นะครับ เมื่อเติม 500 ขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ มาดูที่บริการทั้งหมดกันต่อนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูนะครับหรือว่าเลือกซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับจะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับแล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับนี่นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกดูเลือกใช้ผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายด้านหลังตรงนี้ก็ได้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับหรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ มาดูที่แนะนำเพื่อนนะครับถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับก็เพียงแค่ คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายตรงนี้นะครับและส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ
ปัญหาฝ้า
ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับนี่นะครับ 5% กันเลยนะครับ
การดำ ที่รอง เปลี่ยน 02รอยดำ
ตัวช่วยเหลือนะครับ
จะดูไบรท์ขึ้นใน 3 วัน
ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับหรือยอดขึ้นช้านะครับ หรือทำไม่เป็นนะครับในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์เลยนะครับแจ้งเรื่องแจ้งปัญหาผ่านทางนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับ หรือว่าใครจะติดต่อแอดมินผ่านทางไลน์นะครับคลิกที่ไลน์แล้วก็สแกน QR Code ผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ ครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ยอดวิวขึ้นยังนะครับ กลับไปดูนะครับเราผมกด refresh นะครับ ครับ ตอนนี้ยอดวิวก็ขึ้นมาเลยนะครับตอนแรกมีอยู่21คนนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 1,595 คนนะครับ นี่นะครับ ก็แถมให้เยอะมากๆด้วยนะครับนี่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับจะปั๊มยอดวิวคลิปวิดีโอ TikTok นะครับยอดขึ้นไวและราคาถูกนะครับและแถมให้เยอะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ